ใครมีปัญหาปวดไหล่ปวดคอบ่อยๆแบบเคสบ้าง อยากจะได้หมอนที่เหมาะกับสรีระคอบ่าไหล่ตัวเองแต่ก็เลือกไม่ถูกรู้แต่อยากจะได้หมอน feel แบบไปนอนโรงแรม 5 ดาว ก็เลยไปหาข้อมูลมาแล้วมาเจอกับแบรนด์ Sleep Happy เป็นแบรนด์ผลิตที่นอนและเครื่องนอนให้กับโรงแรม 5 ดาวมากกว่า 30 แห่งทั่วโลก เช่น Marriott Mercure ดุสิตธานีและอื่นๆ อีกมากมาย เคทก็เลยจัดการซื้อหมอนมาเลยนะคะ 3 ใบ เพราะว่าไม่รู้จะนอนแบบไหนดีนะคะ ก็ต้องลองให้หมด ทางร้านก็คือแพ็คสูญญากาศมาให้อย่างดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันแล้วเดี๋ยวเคทจะมารีวิวความนุ่มของแต่ละแบบให้ดูกันค่ะ มีให้เลือกตั้งแต่ 1,000 กรัม 1,200 กรัม แล้วก็ 1,500 กรัมนะคะ แล้วแต่ชอบเลย อันนี้ก็จะเป็นความนุ่มของแบบ 1,000 กรัมนะคะ มันจะไม่หนามากนะคะ ทุกคนก็จะเหมาะกับคนที่ชอบนอนหงายหรือว่านอนคว่ำนะคะ 1,200 กรัม ไม่ต่ำไม่สูงเกินไปนะคะ นอนได้ทุกท่าเลย และสุดท้าย 1,500 กรัม ก็จะเหมาะมากๆสำหรับคนที่ชอบนอนตะแคงข้างนะคะ โดยเฉพาะเคส วัสดุภายในทำจากไมโครไฟเบอร์หรือขนเป็ดเทียมที่ช่วยลดอาการภูมิแพ้ป้องกันไรฝุ่น แล้วก็ยังได้ feel เหมือนนอนโรงแรม 5 ดาวเลยค่ะ ใครสนใจสั่งซื้อง่ายมากๆ ที่ Shopee เว็บไซต์ Facebook หรือ LINE ของ Sleep Happy ราคาหลักร้อยคุณภาพเหมือนนอนโรงแรมคืนหลายพัน